You got five seconds. Good luck down there.
Battle Royale.
ไม่มีโล่ง โอ้แต่แม่งจริงจัดเลยอะ
Enemy U A V overhead.
ตกใจหมดเลย โอเค
Enemy U A V active.
โหลดเอาเรามาแล้ว
Your squad mate located the black site.
เก็บกุญแจเรียบร้อย
Escort them to the target.
แล้วกูถือกุญแจด้วยนะเรื่องของเรื่อง เก็บโล่มาเยอะๆไปแล้วจ้า เฮ้ยเหี้ยคนมา
Hostile mortar strike near your position.
ไปละ
¡Ay, chingada madre!
โอ้กูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใช่ป่ะมันมันต้องมาล่าเรา <laughs> มันอยู่ตรงร้านค้านี่เอง โอเค เรียบร้อย <laughs> ใช่ตัวที่ยิงเราปะวะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เพราะไอ้ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้เป็นตัวผู้หญิง โอเค ไปต่อ ไต่ขอบตึกไป เป็นสไปเดอร์แมน โอ้โหไต่ไม่ได้โอ้ลวงลวงลวง
You've got a loadout drop inbound. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ไปฮะ
Enemy U A V active.
เพราะว่าเรา ขี่ฮอไปน่าจะเร็วกว่า
Occupation scan. Get on the ground or go underwater to avoid detection.
แล้วคือฮอแม่งมา drop ไอ้ loadout ตรงมา drop ตรงฮอพอดีโว้ยเอ้ย
Enemy scans active. Stay low.
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตัวเดิมเลย
You're compromised. The enemy has your location.
ใช่ปะวะ เสียงไมค์มันตัวเดิมเลยเนี่ย เห็นไหมทางขวามันเปิดไมค์อยู่ไอ้
Enemies detected.
บ้านี่
Locations marked.
แต่เราจะไม่เอา loadout เราได้แล้วเราไปดีกว่า เราอยากได้แค่ฮอเท่านั้น
Be advised, enemies deployed a buy station. Enemy surveillance has left the A O. You're clear.
คนกำลังมาเพียบเลย โอ้โห โอ้ย ล่มไม่กลาง เราได้ สี่เก้าอะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
พี่มาแล้วจะน้อง จะนั่งแอบตรงมุมนี้ เออ กรีดขึ้นอยู่ โอเค
Enemy U A V overhead.
เราต้องไปที่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวรอตรงนี้เสร็จก่อน จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> เสร็จแล้ว
You've got gas moving in.
อ่ะเพื่อที่จะให้มันเพิ่มอันนี้ขึ้นมาอ่ะดักกระจาย เก็บมา
Hostile U A V in the area.
แฟดเก็บมา เราต้องไป เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องไปตรงนี้เหรอ ใช่ปะวะ
Enemy U A V overhead.
ช่างมันฮะ เจอกันท้ายวง <laughs> นี่ มีอะไรให้เราไหม ไม่มี อ๋อ เจ็ตสกีอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง ว่าเราเหาะไปน่าจะเร็วอ่ะ นี่เหาะกัน มีคนบินตามเรามา แต่เรามีกุญแจฮะ อ้าว เหี้ยทางเข้าปิด
You've got gas inbound.
ขึ้นมาดิวะ
Safe zone relocated.
ขึ้นมาสิวะ คือถ้าถ้ามันไม่ตายเราก็ไม่สบายใจนะเอาจริงๆไปไหนเราก็ไม่รู้ โอเคแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยจังเกิลน็อต แล้วเราจะฆ่ามันยังไงอะเราไม่มีปืนอะ เชี่ยละ
Gas is closing in.
Enemy U A V overhead.
กวยเอ้ยไม่มีปืน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูตั้งหลักก่อนแป๊บนึง โว้ยเอ้ยปืนไม่มี มีกระบอกหนึ่งฮะ เร็ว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 
Enemy U A V active. Hostile U A V in the area.
โอ้ตายยากจัด พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าไม่มีคนมานะ
Black site is clear.
เรียบร้อยโอเค
Area secure.
เฮ้ยเรามีปืนอันนี้เฉยเลย
Gas is moving in. New safe zone located.
เฮ้ยเดี๋ยวกล่องกระสุนนี่เพิ่งมาบักตอนนี้ดิ
Supply crates are restocked.
เฮ้ยเรามีปืนได้ดีเฉยเลย ทุกคน
Advise you load up now.
เดี๋ยวนะใช้แฟลช โอ้ว้าวว้าว เรามีโล่กันหลังไว้ฮะแล้วก็ปืนนี้ไว้ กูต้องลงไปข้างล่างอีกปะเนี่ย เดี๋ยวนะเอียมือมือมือกูเปียกแล้วนะ <laughs> บอกเลยว่าใครเข้ามาคือตายอ่ะ <laughs> หาที่แอบแป๊บนึง ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่เป็นไงล่ะเช็คปืน <laughs> มันเหมือนมันเหมือนยาไออะไรวะเครื่องพ่นยุงไงไม่รู้อะ <laughs> กดตึงกดตึง
You're losing ground.
กดตึงกดตึง มีคนอยู่ข้างหลังอะ โอเค เดี๋ยวตัวก่อน มีคนอยู่ตรง เขาวงกตนี่เอง เราไปส่องดูซิ เฮ้ยกองตกใจ กูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะ เจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิวิ่งไปนู่นแล้ว กระสุนมีจำกัดว่ะทุกคนเราจะไม่เราจะไม่ใช้แบบ
The fighting is over.
สิ้นเปลืองแล้วกัน
Now it's a ghost town. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Enemy U A V overhead.
อืม แผ่นเกาะมา ส่วนเหลือสองร้อยนัด <laughs> อืมไม่แน่ใจว่ามัน
Hostile U A V in the area.
ใช้กระสุนอันนี้ได้ปะวะ
Gas is inbound.
เดี๋ยวลองซื้อดู โอเค เฮ้ยได้แจ๋ว ซื้อมาสักสองอันแม่ง ใส่แทนเกิดแล้วกัน ก็ยิงมันเลยฮะทีนี้ เฮ้ยเรามี ยู เอ วี ติดตัวเลยเหรอ เฮ้ยก็มันเลยครับ นี่ก็มันนะดิ ยู เอ วี ติดตัวขนาดนี้ เฮ้ย
Gas is inbound.
อ๋อปืนแม่ง บั๊กลงน้ำแล้วปืนบั๊กไอ้เหี้ยกูตกใจหมดว่าปืนหายไอ้เหี้ย
Marking new safe zone.
<laughs> กูตกใจหมดเลย ขอดูเชิงกันแป๊บนึงเฮ้ย โอ้ยไม่ตาย ไม่ตายหรือไม่ไม่โดนวะมันต้องโดนจัดจ่าเลยใช่ไหม โอ้ยเหี้ยเอ้า แหลกเหี้ยอะไรเนี่ย
Ten are left. Gas is closing in.
เอ้า
Only ten remain. You fought hard out there. Return to base for debrief.
โอ้โหไอ้สัตว์ ดูดิ โอ้โห แม่เย็ด <laughs> กูแหลกเฉยเลย อะไรวะ กูนี่งงเลยครับ โถ่เอ้ย
Gas is closing. Get to the new safe zone.
กว่า จะได้ <laughs> แม่งแหลกเฉยเลย